สวัสดีครับ ผม Dimoo กันนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวเองนะครับ ผม Dimoo เองนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมชื่ออะไร Dimoo นิมมูนิมอะไรไม่รู้ รีวิวดีกว่า มาค่ะวันนี้เราจะมารีวิวน้อง Dimoo Dimoo วันนี้นะคะเราได้เป็นของขวัญวันเกิดนะคะเราจะมารีวิวกัน เดี๋ยวแกะก่อน แกะจังไหน บังกล้องทั้งกล้อง อ่า นี่นะแกะ เปิดน้ำแบบนี้นะ น้อง น้องออกมาแล้วน้องออกมาจากโลกภายนอกแล้ว เอาน้องออกมา อ่าเอาน้องออกมา แล้วมันบังกล้องทั้งกล้องเลยอ่ะ แป๊บนึงนะทำยังไง บังกล้องทั้งกล้อง อ่ะเอาอันนี้มาเอาออกมาก่อน แล้วก็ ปิดอันนี้เข้าไป แล้วก็เอาอันนี้ลงไปก่อน แล้วก็เอาอันนี้มา เรียงเป็นลำดับนะคะหนู หนู อ๋อน้องรัดโดนรัดไว้อยู่นะคะ เดี๋ยว เออ อย่าเพิ่งล้มสิมันมีโดนรัดอยู่นะ อืมอย่าล้มน้องตัวหนักมาก น้อง ม้วนม้วน เราจะมาแก้ไขตรงนี้นะ สักครู่นะคะ ได้แล้ว ได้แล้ว เอาอันนี้ออกก่อน เออ นี่ เอาอีกสายหนึ่งมาด้วย เสียง อืม เอามาได้แล้วนี่ นี่นะคะ แล้วก็เอาสายนี้ออกมาด้วยนะคะ อือหือ นี่นะคะตัวน้อง น่ารักมาก น้องนุ่มนิ่มมากเลยนะคะ น้องเป็น ยูนิมูนะคะ น้องเป็นยูนิคอร์นผสมหมูนะคะ ยูนิมูนะคะ ยูนิมู อ่ะน้องถอดหมวกได้ด้วยนะ ยูนิมูนะหนูจะตั้งชื่อให้น้องว่า ยูนิมู โอเค เอ๊ะ เดี๋ยวชุดน้องถอดได้ด้วยนะ เดี๋ยวนะ ใช่ไหม นี่ตัวนี้ มันมีให้ถอดหมวก นี่ แล้วน้องก็ถอดหมวกออกมา หมวกนิ่ม เรนโบว์มากเลยนะคะ น้องเป็นยูนิมูนะคะ ผมสีฟ้านะคะ แล้วก็ สามารถถอดชุดได้นะคะ มีตรงนี้นะคะ สามารถถอดได้ ใช่ไหม นี่ตรงนี้ สามารถถอดได้เป็นตีนตุ๊กแกนะคะ โอเค น้องเหมือน อะไรนะ ไม่รู้ อ่า น้อง น้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้ชายใช่ไหม ไม่รู้อะ น้องสามารถเปลี่ยนชุดได้นะ ถ้ามีชุดให้ หรือเปล่า เขาจะมีขายชุดไหม นี่ค่ะน้อง ตัวน้องแข็งนะ แต่ชุดน้องนิ่ม ชุดน้องนิ่มนะคะ ตัวน้องแข็งโป๊กนะคะ มีความแข็งนะคะ โป๊กนะคะ แต่ผมน้องนิ่มนะคะ ผมน้องนิ่มนะคะ นิ่มมากเลยค่ะ โอเค เราจะประกอบร่างน้องนะคะ โอเค น้องอยู่นิ่งๆ มีสะดือด้วย ไว้ ใส่ร่างเข้าไป ใส่ร่างเข้าไปจ้าหนู หนู เออ สอดแขนเข้าไป ร่างหาย อ่า สอด อ่า เอาสอดแขนเข้าไป เออ หนู อ่ะ เอาอีกข้างหนึ่งด้วย เออ อีกข้างหนึ่ง เออ หนูนี่ อืม สอดเข้าไปอีก แล้วหนูไม่ช่วยพี่เลยอ่ะ อ่ะ ใส่เข้าไป ตรงนี้ก็ใส่เข้าไป อ่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาติดตรงนี้นะคะ ให้มันปิดรูดซิปน้องนะคะ รูดซิปตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ เมื่อกี้น้องมีชุดแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเอาหมวกมาใส่ให้น้องนะคะ หมวก ใส่ไป แล้วก็ใส่ไป อืม น้องยูนิมูอ่ะ น้องยูนิมู เดี๋ยว น้อง ยูนิมูหัวใหญ่จังอะ ยูนิมู โอเค แล้วก็ติด แป๊กไว้นะ ติดตีนตุ๊กแก ไม่ใช่แป๊ก ดูปาก เออ อืม น้อง นี่นะคะ น้องสามารถถอดชุดได้นะคะ มันจะมีชุดขายไหมไม่รู้สิ โอเค น้อง นี่นะคะ น้อง <laughs> น้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ น้องชื่อว่ายูนิมูนะคะ ยูนิมู น้องน่ารักมาก น้องตัวนิ่มมากเลยค่ะ นิ่มมาก ชุดนิ่ม โอเคค่ะ รีวิวจบค่ะ จบค่ะ